ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าป้านานาทุกคนนะคะ
สวัสดี
มาเมฟวันนี้มาเมฟมาหาแม่นะคะกลางวันเมื่อวานบ่ได้มาพี่น้องเพิ่นอยู่นำแม่ยายเพิ่นวันนี้ก็บ่มีอีหยังหลายค่ะมื้อนี้ได้รับกล่องหนึ่งจากเคอรี่นะคะ จากพี่ฝนของเรานะคะ ที่ไปหาสาวมนมาเนาะนั่นแหละ ก็เลย ตอนแรกก็คิดว่าเจ้าของสั่งอีหยังมาเนาะสั่นพอเปิดดูเมื่อเห็นชื่ออันพี่สายฝนอ๋อก็เลยจำได้พอดีพี่สายฝนเพิ่นทักเขามาหาจิบก่อนว่าเพิ่นส่งของให้น้องนะคะเพิ่นสิเอามาให้ผู้ใดบ่ฮู้ว่าเพิ่นเขียนไว้อยู่ในนี้เดี๋ยวสิมาโชว์พี่น้องเบิ่งไปนำกันนะคะก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณป้าสายฝนนะคะ ที่ส่งชุดสวยๆมาให้น้องไมเมฟเห็นแต่ชื่อ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้น้องไมเมฟสั่นมีสามถุงเลยพี่น้อง
ทำหน่อยๆนะ
อันนี้ของน้องหนูลิน
ขอบคุณค่ะ
น้องหนูลินเป็นลูกของน้องนัทนะคะ น้องสาวทิพย์เอง อันนี้ของน้องลีน่า
โอ๊ย
น้องวีน่านะคะ
น้ำน้อยอีหลีบอกเขาว่า
เสียงข้างหลังเพิ่นเพิ่นแซวกันเด้อพี่น้อง กำลังแซวกันห้ามหน่อยห้ามยังกะเขาในกล่องเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออยังได้ก็ได้
ว่างในเสียงว้าย
เพิ่นกำลังหิวนอน เอาอาบน้ำแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ อากาศร้อนก็เลยเอาน้องกินนมน้อง อาบน้ำแล้วเรียบร้อย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะก่อนจ้าช่วยก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะป้าสายฝนก่อน
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะป้าป้า อันนี้ถุงนี้เป็นของน้องไมเมฟนะคะ มาดูกันว่ามีอะไร อันนี้เป็นแนวใส่ยังเหรอใส่น้ำบ่เหรอ
โอ้โห แม่นแล้ว
ที่ใส่น้ำหกเดือนขึ้นไป โอ้ขอบคุณนะคะ มีสองอัน เดี๋ยวเอาออกมาดูก่อน แล้วก็มีชุดอะไรนี่ ชุดอีหยังนี่ชุดเรียนสงกรานต์บ่
ใช่
งู
ไทย
ตาหักแท้
โอ้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงดู
สดิ่งตังเลย ชอบไหมลูกหนูชอบไหมแบบนี้หนูชอบไหมอี
ว้ายเย็นพอดี
เขาสีเพิ่นเด้อ
มาเหมาะมาคือช่วยแท้บัดนี้เออ
ไหนลองจับดูสิ ปี
ใส่พอดีเลย
เอา
ก็สวยแท้
ใส่พอดีคักเลยนะ
พอดีเลยกำลัง
สวยแท้ว่ะ
มันคือแนวใส่ตุ๊กตานี่เนาะตัวนี้
ร้อน
เหมือนเหมือนเหมือนชุดไอ้กระต่ายน่ะเนาะจับกระต่ายแต่งตัวนะหนูว่ามีสีนี้ด้วย ไหนดูสิ
โอ้
มีแต่สีแบบตัด
พูดอ่ะ
เอาสีคือเขาก็เพลินแท้ชอบไหมลูกหนูชอบใช่ไหมชอบใช่ไหมไหนสิอ่าไหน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 ลองใส่ให้ป้าสายฝนดูก่อน
ตัด
เอาใส่ใส่ใส่
อ่ะใส่โชว์ใส่โชว์หันหลังหันหลังหันหลังเดี๋ยวเห็นเอิกบ่ได้เดี๋ยว YouTube เขาสิแบนเด็กน้อยเขาก็แบนได้ตอนนี้นะ
เอาสิ
อืม
เห็นดากกับซิบ่แบนบ่มัน
เริ่มบ่
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ
ดึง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 
เดี๋ยวจะลองใส่ด้วยมามามีลองเดี๋ยวมีลองเอาออกจากกล่องอ่ะพี่นัทพี่นัทใส่
เอาใจด้วยเหรอ
ลองสีไหนลองสีนี้เนาะ
สีส้มนี่
อ่ะ ตอนนี้น้องไมเมฟสี่เดือนแต่ว่าใส่เสื้อผ้าของเด็กหกเดือนนะคะ ไอ
นี่จ๋า
้
มาใส่ผิดด้าน
ใส่ข่าวเข้าเลย
สดิ่งแท้ ป้าสายฝนทำไมเข้าใจเลือกจังเลย
เออคนละอ้าวพอดีพอดีพอดี เอาใจใส่เก่ง
ใส่ชุดใส่ใส่ชุด ไม่ไม่อะไรนะไม่หมดแล้วของป้าจ๋าด้วยป้านัทด้วยใส่บหมดหลายหลายพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ
แต่ว่าคุณเก่งจะเป็นเก่งเลยลูก
เนี่ยครับ
จ้ะ ป้าน้อยก็เอาให้แต่ตอนตอนแรกเกิด
อย่าฝ่ายันออก
ใส่ให้เบิงเลยอุ้ยเฮียเฮีย
โอ้นี่สวยจังเลย
เอาคืนกันเอาคืนกัน
ใส่พอดีมันเหลือ
กางเกง โอ้ย
ป้าพ่อดีเลย
อ่ะพี่นัทอุ้มสิทีเนี้ย
เอาเอาแบบนี้สวยจังเลย
ปาตี
ปาตีไหนเอานี่ออกก่อน
พูดอ่ะ เอานี่ออกก่อน
เอานี่ออกก่อน
อยากดึง
เออ
ปาตี
โอ้ my god สวยจังเลยค่ะ
เออ
เอาเห็น
เอาเฮีย
ดีก็ใส่คือแต่ชอบไม่ดูขอบคุณค่ะก่อน
แต่ยังสิได้ภาพอันนี้เขาอยู่เด่น
ขอบคุณค่ะป้าฝ
สิได้เย็บ
น
อันแขนแขนนะแขนขึ้น
แขนแน่
ขอบคุณ
แขนสิ
แขน
ค่ะ
ได้เย็บแน่น่ะ
ขอบคุณค่
แขน
ตัวนี้มันพอดีมากเลย
ะ พอดีเลย
ไม่มันอาจจะต้องใส่
เดี๋ยวดูอีกก่อนนะมีชุดอะไรบ้าง อันนี้ก็เผื่อโตเนาะ
โอ้โห
ผ้าดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ
อันนี้ใส่ตอนไง
ถามีห่อเอานี่ไว้ใส่ตอนโต
กางเกงใส่คู่กัน
อืม
อืมอันนี้เป็นชุด
อืมพูดเป็นปีเนี่ย
อืม
ยังหน่อยขวบปีนะหาหากันเนี่ย
นี่สีเหลืองด้วย
เออนี่เป็นตาฮัก
งามใจสี
สวยจัง
นี่
เหลืองเลยประมาณสี
เออ
เลย
เหลืองเลย
เนี่ยเนี่ย เออ
ผ้าดีทั้งนั้นเลยนะคะนี่
จะฮักเป็นตาฮักอ่ะ
เออชอบไหมลูก ชอบใช่ไหมคะ
สักครู่สักครู่
อืม สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่ฝน
ตอนย่างนี่ แอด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 ่จะงามเลย
นี น่ารักจังเลย
คล้ายๆเท่าหนูลินเลยอ่ะ
อืมหนูลินใส่ได้เลยนี่
ไอ้กินนมละพี่น้อง
แต่ยังไม่ได้หรอกนักเรียนถ้าเดินอันนี้ชุดเป็นชุดเดินได้แล้ว
อันนี้เป็นอันนี้เป็นกางเกงเป็นชุดต่อ นี่เป็นกางเกง
อื ม
สียากจนรุ่น
มีเอี่ยมพร้อมอู้มีหลายแบบหลายสไตล์ อันนี้ใส่ตอน
สวยสวย
นี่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 
โต
สวยสวย
เด็กน้อยใส่สุดมากมาก
น่ารักค่ะ
นี่
นี่สีชมพู
งาม อืมงามงาม
หมดแล้ว
ใส่
อันนี้หมดแล้วนะคะ นี่ของน้องไมเมฟเนาะเดี๋ยวเก็บก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ป้าสายฝนค่ะ
อันเดียวก็อันอันอันจะใส่ตอนย่าง
ป้าสายฝนอยู่ อยู่เยอรมัน
ปาร์ตี้
ได้ผัวได้แฟนฝรั่ง
อ่า
อันนี้เพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยแม่ยามบ้านแม่นบ่พี่ป้าสายฝน ล่าสุดไปหาสาวมนมา
ขอบคุณค่ะ
เสียดายเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ไปเจอกัน
ขอบคุณ
อันนี้อันนี้ของน้องไมเมฟเนาะเอาเก็บไว้ก่อน สีนี้ก็น่ารักนะนี่สีฟ้า
ใส่ก็ใส่คือขาว
อันนี้ของ ของวีน่า อันนี้ของวีน่านะคะ
ผัดมาม่า ผัดมาม่า
อ่า
อันนี้ของนูริน เดี๋ยวก่อนนะคะ รอก่อน อันนี้ของน้องหนูลิน เอ้ยพอดีเลยล่ะ
สวยสวย
สวย
ชุดคือเลยสีเนี่ย พูดอ่ะ
นี
แต่ชุดสวยๆ
่ วันนี้หนูลินไม่มานะคะ พี่
โอ้
ป่าสายฝนก็มีตั้งแต่สวยๆแท้
สีสีมันคืองามจังเลย
สองอีลินบ่
ไม่สวยสวยสวย
ของหนูลิน
อืมงามดีเด้ย
ผ้าผ้าดีพร้อมนะ
อืม
เนี่ย
เนี่ยนะคะ
งามงาม
ผ้าสวยเลย
น่ะใหญ่จักหน่อยพุ่นล่ะอีลิน
อืมใส่สบายพร้อมนี่นี่
ผ้าดีอยู่มีแต่ผ้างาม
ผ้าดีผ้าดีหมดเลย
เออ
ของหนูลินมีกี่ชุดทั้งหมดหนึ่ง
นูรินใส่ได้แล้วนี่
สองสามสี่ห้า
นี่นั่นมันใช่ของน้อง
หกชุดนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พูดอ่ะ พอดีใส่บางๆไว้ใส่กางเกงในแต่ละก็เอามาโหลดเรือมันเลย
นอนเบิง พี่แนนก็โทรมาหาแต่เช้าอยู่บอกว่า พี่ฝนน่ะเป็น เอฟ ซี ทิพย์เหรอใช่บอก แกทักหาพี่อยู่ว่าจะส่งชุดมาให้ว่ะพี่แนนพี่แนนโทรหาทิพย์เมื่อเช้าที่บอกอ๋อใช่ใช่พี่ฝนบอกอยู่เดี๋ยวชุดถึงเดี๋ยวทิพย์จะโทรหานะที่บอกงี้ อ่ะอันนี้เก็บเก็บก่อน เก็บของลิงลิงลิงก่อนนะคะ
หลิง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 
อันนี้ของวีน่า เดี๋ยวขออีกสองนาทีไปทำกับข้าวให้ลูกค้า ของวีน่าชุดสีเหลืองแม่
<laughs> เออ
เป็นชุดคล้ายๆของไมเมสแต่ว่าเป็นสีเหลือง
อืม
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
เออสองคนนี่ใส่ได้พอดีเบิดล่ะ
เออ
อืม เออสี สีเขากับน้องวีน่าอยู่
อืม
เป็นชุดกางเกง
อืม
เข้าใจเลือกเนาะ
เออ
พี่ฝนเข้าใจเลือก
วานมาอยู่ร่วมกัน
<laughs>
เป๊ะเลยล่ะ
มิกกี้เมาส์ เนี่ยใส่ตอนโต
มาดีๆอะมันนะ
อืม นี่ก็สวย โอเค ลูกค้ากับเขาพี่น้อง ที่ต้องไปเฮ็ดพัดมาหมาก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ฝนค่ะที่ยังเอ็นดูไมเมฟแล้วก็เอ็นดูหลานๆของทิพย์ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนตัวได้ใส่ได้ใส่บ่ได้ทิพย์ก็เสียแบ่งไปให้น้องอลิสนำเหลือน้องอลิสคนหนึ่ง <laughs> เพราะมันคือมันก็เยอะอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งไปให้หลานอีกคนหนึ่งนะคะ เนาะไมเมฟเนาะอวยพรให้ป้าอวยพรให้ป้าสายฝนอ่าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะให้มาเท่าใดก็ให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อพี่ฝนเด้อมีโอกาสไปมาบ้านทิพย์นะคะ
เฮง รวยๆ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
น่ากินมาก
กินนมค่ะ